สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอ กระทง รูปแบบผสมผสานระหว่างกลีบ หัวนกนะคะเป็นหัวนกดั้งเดิมเลยนะคะ อย่างที่เคยทำไปเมื่อครั้งที่แล้ว แล้วก็ กลีบดอกจอก แต่เราทำดอกจอก มันจะมีแค่ชั้นนี้นะคะ เราก็ทำเพิ่มมาอีก2ชั้นเพื่อให้กลีบมันใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ติด4ชั้นนะคะ 1 2 3 4นะคะ ติด4ชั้น ทีนี้ เนื่องจากต้องการให้มันมีสีสันที่แตกต่างกันหลากหลาย ก็เลยเลือกทำตัวอย่างเป็นงานผ้ามานะคะ เป็นนะคะ กลีบจะพับกลีบนี้ ส่วน หัวนกนี่เราก็ เพิ่งทำกันไปหมาดๆนะคะ แต่กลีบนี้เรายังไม่เคยทำเดี๋ยวเราก็จะทำกันนะคะ เราจะทำกลีบนี้กัน นะคะ เตรียมของหน่อย ก็จะใช้ ด้านนี้ นะคะ ใช้ใบตองกว้าง2นิ้วนะคะ กว้าง2นิ้วแล้วก็ยาว3นิ้วครึ่งนะคะ อันนี้ได้3นิ้วครึ่ง แต่ว่า2นิ้วเดี๋ยวเราจะตัด แต่ทีนี้ จะตัดออก จะเกินหน่อยหนึ่งนะคะจะตัด กลีบนี้จะยากหน่อยหนึ่งนะคะกลีบอื่นๆที่เรา เคยพาเพื่อนๆทำนะคะ อย่างเช่นกลีบเล็บคุดนี่ก็แทนได้นะคะ ก็มาติดแทนได้ นะคะ กลีบเล็บคุดก็ติดลักษณะเนี้ยติดไป5ชั้นเหมือนกันนะคะ หรือจะไม่ใช้กลีบเล็บคุด อันนี้เลยดอกจอกเนี่ย แต่ใช้ริบบิ้นใช้ผ้าก็เลยไม่ได้พับ แต่มันต้องพับครึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทำ นะคะ หรือจะใช้กลีบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ หรือพับกลีบอะไรได้ง่ายๆ ก็เอาเลยนะคะ ติดได้ตามใจชอบ ทีนี้ดูนะคะ ดูวิธีทำ เราจะพับ1ใน3นะคะ1ใน3นะคะ พอพับไปแล้ว เอานิ้วโป้งกดค่อนข้างมาทางนี้หน่อยนะคะเหลือทางนี้ไว้เยอะก่อน กดกลีบลงไปนะคะ เห็นไหมอ่ะ กดกลีบลงไป นะคะ ไม่ต้องเข้าไม่ต้องไปลึกนะคะ อีกด้านหนึ่งดึงอย่างนี้นะคะจับ อย่างนี้ แล้วก็ดึงมานะคะให้เกยกันนิดหน่อย นะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ โน้มด้านนี้มาอีกค่ะ พับอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราต้องตัดละ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วมันจะไปค้ำกลีบด้านนี้มัน นะคะเราก็ตัด แล้วก็โน้มมาให้ติดชนนี้เลยนะคะชนที่เราตัด นี่นะคะ มันก็จะพองแต่ด้านนี้ไม่พองไม่ด้านนี้ไม่ค่อยถนัดทีนี้ก็ตัดอีกนะคะ อันนี้ต้องทำไปตัดไปค่ะ ทำไปตัดไป พอตัดแล้วก็ อีกครั้งหนึ่งนะคะอีกครั้งหนึ่ง ตัด ก็มาครั้งหนึ่ง นะ ครั้งหนึ่ง ต้องตัดอีกนะคะตัดอีก ทีนี้พอเหลือดังนี้แล้ว สุดท้ายเราพับอย่างนี้นะคะพับเฉียงเข้าไปเลยนะคะ พับเฉียงเข้าไปเลย นะคะอันนี้ก็พับเฉียงเข้ามาเลย จะเป็นลักษณะนี้ เย็บ ค่ะ อันนี้ติดทิ้งไว้ก่อนนะคะทวนอีกครั้งนะคะทวนอีกครั้ง พับ1 ใน 3ค่ะ นะคะ กดไว้ นะ คมลงมา ข้างนี้โน้มมาดึงมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเหมือนคอเสื้อนะ เหมือนคอเสื้อที่เราใส่เสื้อ พับสลับนะคะสลับข้างซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีสลับไป อันนี้ก็กะว่า เดี๋ยวเรากลีบมาก็จะชนอันนี้พอดีนะคะ เนี่ย พอดึงมานะคะ มันจะชนพอดีเลย มันจะชนพอดีเลย แล้วก็ตัด พับไปอีกค่ะ ข้างนี้จะไม่ค่อยพอง ดันเวลาพับถ้าพับอย่างนี้เลยมันจะไม่พองนะคะมันจะไม่พอง เราต้องดันทางนี้กดลงไปค่ะ นะคะกดอันนี้ดันให้กลีบไปมันก็จะพองขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ เนี่ยค่ะกดจากด้านข้างถ้าเรายกมาอย่างนี้มันไม่พองนะคะต้องกดจากด้านข้างเข้าไป มันก็จะพองให้เรา ทีนี้กลีบสุดท้ายแล้วนะคะ1 2 3พอกลีบที่4เราพับเฉียงเข้าไปเลยค่ะ เฉียงเข้าไปเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ <coughs> มันสวยเนาะ ที่จะชวนทำคือมันสวยอะ่ะ <coughs> อยาก นะคะ ทีนี้เมื่อเราได้กลีบอย่างนี้แล้วเนี่ยพอ อันนี้ตัวอย่างอันนี้ใช้ 5 นิ้วนะคะใช้ทุ่น5 นิ้ว แต่ถ้าเราใช้6 นิ้วเราก็ต้องใช้กลีบมากกว่านี้นะคะกลีบที่ทำเนี่ยเราใช้ชั้นละ14 กลีบนะคะ5 นิ้วเนี่ยใช้ชั้นละ14 กลีบ ไอ คอม้านี่ไอหรือหัวนกเนี่ยเราใช้ทั้งหมด40 กลีบ นะคะที่ทำวันนั้นจำได้ว่า นับไว้ว่า40 กลีบ ทีนี้เวลาประกอบ อันนี้ เคยดูคลิปที่ผ่านมาไปแล้วนะคะ เราก็เอากลีบเนี่ยวาง ตามตรงรอยนี้เลยนะคะตรงรอย เนี่ยค่ะมันจะมีรอย จุดตัดอยู่นะคะเราก็วางเสมอนี้เลย ว่ามันชั้นแรกมันก็เล็งมันง่ายดีนะคะมันจะได้ เสมอกันไปนะคะแล้วเราก็วางสับวางเสร็จก็ชั้นที่3ก็สับวางอีก แล้วชั้นที่4เราก็มาสับวางมันอีก เนี่ยนะคะ1 2 3 4นะคะ แล้วเราก็ปิดข้างบนก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราใช้เป็นงานผ้า เนื่องจากผ้าเนี่ยมันเนื้อมันละเอียดมากเลยนะคะแล้วมันกันน้ำด้วยที่ถ้าหลายๆชั้นแล้วมันแทงเข็มยากปักเข็มหมุดยากมากนะคะ ก็เลยใช้ปืนกาวยิงข้างใน ยิงตลอด ทุ่นกระทงนะคะ ถ้าทำงานผ้าก็ใช้โฟมนะคะแต่นะคะหาดอกไม้มาแต่ง กระทง จะดอกอะไรก็แล้วแต่ชอบ แล้วแต่สีเลยนะคะแต่นี้ใช้ดอกไม้สำเร็จเพราะว่ามันมีติดบ้านอยู่ก็ เดี๋ยว ส่วนธูปเทียน เราก็จะปัก นะคะอันนี้ต้องเจาะรู ต้องเจาะรู ธูปกับเทียนธูป3 ดอกเทียนดอกหนึ่งนะคะจะใช้เทียนเกลียวเทียนขาวเทียนเหลืองหรือเทียนสีสีอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก็ เท่านี้นะคะ อันนี้เป็นการสาธิตการนำเสนอ ว่า ไอ้กลีบต่างๆที่เราพาเพื่อนๆทำไป 3 EP นะคะ EP 1 EP 2 EP 4 แล้วก็ EP 5 นั้นทำ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้งานพวกนั้นนะคะทำมั่งแล้วก็อาจจะมีกลีบแปลกๆอย่างเงี้ยได้ลองทำดูนะคะเพื่อที่จะมาประดับกระทงของเราให้มันสวยๆนะคะ ก็ขอ จบเรื่องราวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ แล้วก็ พอหลังจาก คลิปนี้ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะก็จะเป็นกระทงง่ายๆนะคะ สำหรับ ทำให้เด็กๆหัดหรือเด็กๆหัดทำเป็นกระทงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะง่ายๆก็ หลังจากนั้นพอไป คลิปที่4นิ้วมือนางนะคะ มาเข้าเป็นชุดแล้วก็จะทำกระทงนะ อันนั้นมันจะเป็นกระทงที่กว้างออกนะคะกว้างออกเลยมีนิ้วระโยงระยาง นะคะนิ้วมันบ้านมีพระพลึงนะคะ กาบพระพลึง ที่ชั้นนอกๆสุดนะคะมันจะบางอ่อนๆเนาะเขาจะออกสีขาวๆเหลืองๆเนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้ได้นะคะเอามาใช้ได้ หรือไม่งั้นก็เป็นใบตองอ่อนนะคะใบตองก็จะมี3-4เฉดสีเนาะ มีตองอ่อนเลยแล้วก็มีตองสีนี้นะคะแล้วก็ตองธรรมดาแล้วก็จะมีตองเหลือง ที่มันเริ่ม แก่จัดมันเริ่มจะเหี่ยวแล้วอ่ะมันจะเป็นสีเหลืองก่อนที่จะเป็นสีน้ำตาล เราก็สามารถที่จะเอามาทำกระทงสลับสีกันได้นะคะ หรือไม่งั้นเราอาจจะเวลาเรานุ่งผ้า ชิ้นงานเราสมมุติเราใช้ไอ้กลีบนิ้วมือนางเนี่ยเราก็อาจจะเอาสีแดงจากไอ้ต้นกระบือ7ต้นมาใช้หรือว่า ไอ้ต้นหมากผู้หมากเมียนะคะหมากผู้หมากเมียก็เอามาใช้ได้เนาะเตยทอง ที่เคยทำให้ดูไปครั้งหนึ่งแล้วนั่นก็เอามาใช้ได้แต่ทีนี้ที่บ้านเนี่ยเพิ่งเอามาปลูกใบมันยังไม่ใหญ่มากนะคะก็ทำได้แค่ เล็กๆน้อยๆ จะเอามาทำเป็นกลีบใหญ่ๆอ่ะมันยังทำไม่ได้นะคะต้องเอาไปปลูกลงดินให้มันใหญ่ก่อน นะคะ ใบเตยก็ทำได้นะคะใบเงินทองนาคก็เอากลีบเอาใบมันมาพับเป็นกลีบกระทงได้นะคะดัดแปลงได้ทุกอย่างค่ะอันนี้เพียงเป็นแนวทางให้เห็นว่า กลีบหลายๆกลีบเนี่ยเวลาเราเอามาใช้เข้าประกอบกับกระทงเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กลีบเดียวโดดเดี่ยวนะคะเราเอาไปผสมผสมปนเป นะคะ ให้สีสันให้มันสวยงามกระทงของเราก็จะ ดู ดูสวยดูดีนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้ เดี๋ยวเราก็จะเจอกันครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ <coughs> มีโชคจากการเสี่ยงโชคเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ